สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตนะสถานการณ์นะครับทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับทางชาติตะวันตกที่นำโดยสหรัฐนะครับก็มีการคว่ำบาตรนะครับแล้วก็มีการยึดทรัพย์นะครับของทางรัสเซียที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับและในข่าวว่านะกลุ่ม จี เจ็ด เนี่ยครับก็วางแผนที่จะนะเอาทรัพย์สินนะที่ถูกยึดของรัสเซียเนี่ยเอากำไรมันมานะเพื่อช่วยเหลือทางยูเครนนะครับคราวนี้ก็มีทางพันธมิตรของรัสเซียไม่เห็นด้วยสิครับมาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กัน MBS นะครับหนุนหลังปูตินข่มขู่ จี เจ็ด หรือไม่ ถ้าหากพวกคุณขายทรัพย์สินที่ยึดมาของรัสเซียซาอุดิจะจุดๆๆซาอุดิอาระเบียนะครับเตือนตะวันตกหนุนหลังรัสเซีย อิทธิพลทางการทูตของริยาดนะครับเติบโตท่ามกลางความขัดแย้งระดับโลก ซาอุดิเตือน จี เจ็ด ต่อต้านการจับยึดครองทรัพย์สินของรัสเซีย ซาอุดิอาระเบียนะครับเตือนที่จะขาย การถือครองต่างๆของหนี้สินยุโรปถ้าหาก จี เจ็ด จับยึดครองทรัพย์สินที่ถูกแช่แข็งของรัสเซียรายงานกล่าว กระทรวงการคลังของซาอุดินะครับได้เตือนบรรดาประเทศ จี เจ็ด ต่อการจับยึดครองทรัพย์สินของรัสเซียซาอุดิอาระเบียนะครับได้กล่าวถึงอย่างเฉพาะเจาะจงหนี้สินที่ออกโดยกระทรวงการคลังของฝรั่งเศสในการเตือนต่างๆของพวกเขา ก่อนหน้านี้นะครับ จี เจ็ด ได้สำรวจบรรดาทางเลือกต่างๆที่แตกต่างกันสำหรับทุนที่ถูกแช่แข็งต่างๆของธนาคารกลางรัสเซีย ในที่สุดนะครับ จี เจ็ด ได้ตัดสินใจที่จะใช้บรรดาผลกำไรจากทรัพย์สินนั้นปล่อยให้ทรัพย์สินนั้นนะครับไม่ถูกแตะต้อง สหรัฐและอังกฤษนะครับได้ผลักดันสำหรับบรรดาทางเลือกที่เข้มข้น นะรวมถึงการจับยึดครองโดยตรงนะครับของทรัพย์สินรัสเซีย บางชาติของสหภาพยุโรปนะครับได้ต่อต้านคัดค้านการจับยึดครองทรัพย์สิน นะหวาดกลัวว่ามันอาจจะสามารถนะครับกัดเซาะทำลายยุโรป ท่าทีของริยาดนะครับได้มีอิทธิพลนะความไม่เต็มใจของเหล่าสมาชิกยุโรปนะครับที่จะจับยึดครองทรัพย์สินนั้น การถือครองต่างๆของบรรดาพันธบัตรนะของยุโรปและฝรั่งเศสอาจจะมีมูลค่านะครับเป็นหมื่นหมื่นล้านของยูโร เจ้าหน้าที่ซาอุดินะครับกล่าวว่ามันไม่ใช่สไตล์ของรัฐบาลที่จะสร้างบรรดาภัยคุกคามต่างๆแต่พวกเขาได้สรุปอธิบายผลต่างๆที่จะตามมา ริยาดและมอสโกนะครับคงรักษาความสัมพันธ์ต่างๆที่ใกล้ชิดและนำ กลุ่ม โอเปก พลัส ของน้ำมันร่วมกัน ซาอุดิอาระเบียนะครับยังได้สร้างบรรดาความสัมพันธ์ร่วมกับยูเครนมกุฎราชกุมารนะครับ MBS ได้พบประชุมเซเลนสกี้อีกด้วย ภายใต้นะครับเจ้าชายโมฮัมเหม็ดซาอุดิอาระเบียนะครับมุ่งหมายที่จะวางความเป็นกลางระหว่างเคียฟและมอสโกนะครับ มันข่าวแปลต่างประเทศจีนนี้เนี่ยก็ออกมาก็แปลกดีนะ คือ MBS นะครับก็คือมกุฎราชกุมารเนี่ยนะครับของทางด้านซาอุดิอาระเบียนะครับก็หนุนหลังปูตินเพราะสนิทกับปูตินนั่นเองสนิทกับทางรัสเซียนะครับ ก็มีการประกาศออกมาถึงผลที่จะตามมา ก็จะเรียกว่าขู่หรือไม่ขู่ไม่ทราบแต่ผลที่จะตามมานะก็คือผลกระทบความสัมพันธ์นะถ้า นะหมายถึงว่าทางกลุ่ม G เจ็ด เนี่ยนะไป ยึดครองทรัพย์สินของรัสเซียนะหรือ จะบอกว่าตัดสินใจนะครับเอาผลกำไรเนี่ยมาหาประโยชน์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่การเตือนของซาอุดิอาระเบียก็คือว่าซาอุดิอาระเบียจะนะขายก็ได้นะกระทรวงการคลังซาอุดีอาจจะขายพวกพันธบัตรของทางยุโรปและฝรั่งเศสโดยโดยเฉพาะนะเจาะจงไปที่ฝรั่งเศสด้วยซ้ำไปนะ อันนี้น่าสนใจนะครับก็แปลว่า รัสเซียไม่ได้โดดเดี่ยวนะครับปูตินไม่ได้โดดเดี่ยวมีพันธมิตรอยู่นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ